สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปช็อปไปใช้บริการไปนะครับวันนี้ผมพามาเที่ยวแล้วก็มาใช้บริการนะครับเป็นร้านนะครับล้างรถนะครับเป็นทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ด้วยชื่อร้าน บี บี Car Wash นะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับก็ บี บี ก็ย่อมาจาก Bo and Bam นะครับเป็นสองพี่น้องนะครับมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการ เป็น Car Wash นะครับ ก็มี ให้ใช้บริการนะครับเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ก็มีรถ เอส วี ยู เอส ยู วี นะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็มีถึงบิ๊กไบค์ด้วยนะครับ ล้างสีดูดฝุ่นก็สองร้อยบาทนะครับล้างภายนอกก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทสำหรับรถเก๋งนะครับ รถกระบะหัวเดียว ส่วนรถบิ๊กไบค์นี่ก็ล้างหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบบาทสองร้อยสามสิบบาทนี่ก็ลงแว็กให้เรียบร้อยนะครับแล้วจะมีพวกของการล้างด่วนด้วยนะครับ บี บี Car Wash นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนน แก้วนวรัตน์นะครับ เลยแยกศาลเด็กไปทาง อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับร้านก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับถ้าออกจากแยกศาลเด็กมาก่อนถึงแยกแม่คาวสะอาดใส ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงเชอรี่ไบค์นะครับร้านเชอรี่ไบค์ที่ผมเคย รีวิวไปนะครับที่เป็นร้านขายจักรยานและอุปกรณ์จักรยานนะครับ ก็ดูพิกัดง่ายๆเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกด้วยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ ฝีมือในการล้างรถก็ดีนะครับสะอาดนะครับ ติดกับอยู่ เฮงสวัสดิ์รวมยางเลยนะครับถ้ามาเห็นป้ายเฮงสวัสดิ์เห็นดันหลบแล้วก็ร้านอยู่ใกล้กันร้านเป็นร้านเดียวกับร้านชื่อร้าน ดื่มดึกดื่นนะครับ ร้านดื่มดึกดื่นนี่ก็เป็นร้าน ขายกาแฟนะครับ ร้านขายกาแฟเป็นเจ้าเดียวกันกับ บี บี Car Wash นะครับ ก็มีกาแฟขายนะครับสำหรับท่านที่มาล้างรถแล้วก็มารอ นะครับมารอรถก็มารอที่ร้านดื่มดึกดื่นได้ครับดื่มดึกดื่นกาแฟนะครับ ก็ขายมีกาแฟมีอะไรขายหลายอย่างนะครับผมให้ดูนะครับกาแฟของเขานี่ก็จะเป็นอเมริกาโน่นะครับ orange juice นะครับน้ำ พีชนะครับ มี honey แล้วก็ honey lemon นะครับเลมอนน้ำมะนาว เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้นะครับมอคค่า ก็มีนมด้วยนะครับเขาใช้คำว่าดื่ม นะครับดึกดื่นนะครับ เป็นร้านขายกาแฟนะครับเป็นร้านน่ารักน่ารักนะครับอยู่บริเวณเดียวกับ บี บี Car Wash นะครับ ร้านก็มานั่งแล้วก็แบบสบายสบายผมมาก็ช่วงที่ ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับผมก็ได้มาพามาดูนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยการรีวิวของรายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปชมไปช็อปใช้นะครับอันนี้วันนี้ทั้งชิมแล้วก็มาใช้บริการนะครับในการล้างรถนะครับก็ให้มาดูร้านเขานะครับเป็นร้านแบบสไตล์แบบง่ายๆนะครับก็เป็นแบบสไตล์มินิมอลนะครับตกแต่งน้อยชิ้น แต่มานั่งแล้วก็สบายสบายตานะครับไม่มีอะไรมากมายนักนะครับง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับราคาเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับร้านดื่มดึกดื่นนะครับกาแฟ กับร้าน บี บี Car Wash นะครับอยู่บริเวณเดียวกันนะครับก็มาจาก แยก ศาลเด็กนะครับจะไปยังแยก แม่ขาวสาใสนะครับก็สังเกตถ้าเห็นร้านเฮงสวัสดิ์นะครับที่มีป้ายนะครับยางดันหลอบอยู่ข้างบนนะครับก็ร้านติดกับร้านเฮงสวัสดิ์เลยนะครับเข้ามาใช้บริการได้นะครับในเรื่องของ car wash นะครับในเรื่องของล้างรถอะไรพวกนี้นะครับมาใช้บริการได้เลยนะครับประเภทที่ว่าล้างรถไปด้วย ดื่มกาแฟ นะครับรอไปด้วยนะครับให้ดูนะครับเขามีอะไรขายหลายหลายอย่างนะครับหลากหลายมากนะครับก็มาใช้บริการกันนะครับนี่บริเวณของ บี บี Car Wash นะครับ ก็มีลูกค้าทยอยเข้ามานะครับเรื่อยๆนะครับใช้บริการกันนะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเรื่องของพื้นที่ของการ ดูแลรักษาความสะอาดของรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบิ๊กไบค์นะครับก็ ให้บริการนะครับ ฝีมือในการดูแลบำรุงรักษารถก็แน่นอนเลยนะครับมีหลายราคาหลายขนาดตามแต่ขนาดของรถนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาใช้บริการกันนะครับสำหรับ ร้าน บี บี Car Wash นะครับก็พาไปดูนะครับคือไปมาสะดวกนะครับติดถนนใหญ่นะครับง่ายๆนะครับถ้ามาจากแยกศาลเด็กติดกับเฮงสวัสดิ์ก่อนถึงเชอรี่ไบค์นะครับที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็นรถ จักรยานนะครับขายจักรยานขายอะไรจักรยานนะครับ ดื่มดึกดื่นนี่ก็มาทานกันนะครับมีโอกาสก็แวะมาทานกันนะครับรายการก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลง่ายๆนะครับมามานั่งมาทานกันอันนี้ก็น้องโบนะเจ้าของร้าน อัธยาศัยไมตรีต้อนรับดีนะครับมีอะไรก็มาสอบถามนะครับว่ามีเครื่องดื่มอะไรที่แนะนำนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับมาล้างรถแล้วก็มารอดื่มกาแฟด้วยนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับจะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปชิมนะครับไปช็อปไปใช้บริการวันนี้ชิมด้วยวันนี้จะมาใช้บริการด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการล้างรถนะครับ พอดีผมเองก็ขับบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์ที่นี่เขาล้างคันหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทถึงสองร้อยสามสิบบาทนะครับสองร้อยสามสิบบาทนี่เขาลงแบ็คให้ด้วยนะครับก็ลองมาใช้บริการนะครับสำหรับ ขาซิ่งทั้งหลายแหล่นะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปนะครับสามารถติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวผ่านช่อง TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไปชิมไปช็อปไปใช้บริการนะครับสวัสดีครับเพิ่มเติมนะครับรายการเมนูเครื่องดื่มของร้านดื่มดึกดื่นนี่ทุกเมนูนะครับรายการละสี่สิบบาทคือแก้วละสี่สิบบาท แล้วก็มีคูปองให้ด้วยนะครับซื้อครบห้าแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้ว ร้านดื่มดึกดื่นนี่เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับเพราะว่าชื่อร้านบอกอยู่แล้วว่าดื่มดึกดื่นนะครับกลางคืนก็จะมี นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับนมสด ขนมปังปิ้งนะครับไข่กระทะขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ขายจนถึงเที่ยงคืนนะครับอันนี้ก็เป็นราคาแล้วก็เป็นรายการเพิ่มเติมของร้านดื่มดึกดื่นนะครับถ้าตอนกลางคืนก็ถึงเที่ยงคืนก็จะมีพวก ขนมจีนนะครับมีอะไรขายหลายอย่างนะครับตามที่บอกมีไข่กระทะด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรายการเพิ่มเติมของร้านดื่มดึกดื่นนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนรัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลยสุขทุกอย่างเคยรับแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลก